โอเค เราจะมาพูดถึงเรื่องของการจัดการข้อมูลสูญหายกันนะครับ ในความเป็นจริงแล้วนะครับการเก็บข้อมูล มันไม่จำเป็นที่เราจะต้องเก็บข้อมูลได้ครบทุกคนนะครับ ในบางครั้ง เราเจอผู้ตอบแบบสำรวจของเราบางทีก็ข้ามข้อไปบ้างบางทีก็ไม่ได้ตอบบ้างหรือบางอย่างนะครับ เขาไม่อาจจะตอบได้ อย่างเช่นผู้ชายก็ไม่สามารถที่จะตอบได้ว่าเขาตั้งครรภ์มาแล้วกี่เดือนนะครับ ข้อมูลสูญหายนะครับ เกิดได้จากหลายสาเหตุด้วยกันนะครับ กลุ่มตัวอย่างไม่อยากตอบบางคำถามนะครับ อย่างเช่นรายได้นะครับ หรือว่ากลุ่มตัวอย่างข้ามคำถามบางข้อโดยบังเอิญ บางทีก็รีบทำนะครับ แล้วก็ข้ามไป กลุ่มตัวอย่างไม่สามารถตอบคำถามบางข้อได้นะครับอย่างเพิ่งที่ผมพูดพูดพูดไปนะครับ ว่าเพศชายไม่สามารถตอบคำถามเรื่องการตั้งครรภ์ได้นะครับ กระบวนการเกิดข้อมูลสูญหายเนี่ยนะครับ ในทางสถิติแล้วจะแบ่งออกเป็น สาม ประเภทด้วยกันนะครับ อย่างง่ายๆ แบบแรกนะครับ จะเรียกว่า missing completely at random นะครับ บางครั้งเขาจะเรียกว่า เอ็ม คาร์ นะครับ คือการเกิดข้อมูลสูญหายนะครับ ที่ไม่ได้เกิดอย่างเป็นระบบนะครับ ก็คืออย่างเช่นกลุ่มตัวอย่างลืมตอบคำถามนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเรามีข้อมูลแบบนี้นะครับ มีเพศชายเพศหญิง มีน้ำหนักต่างๆนะครับ บังเอิญผู้ชายคนนี้ลืมตอบคำถามนี้พอดีนะครับ ก็แบบนี้ก็จะเป็น missing completely at random นะครับ คือกระบวนการเกิดนั้นมันไม่ได้ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับอะไรในโลกนี้เลยนะครับ บังเอิญมันเกิดขึ้นมานะครับ มันเกิดโดยบังเอิญจริงๆนะครับ แบบที่สองนะครับคือ missing at random นะครับ คือการเกิดข้อมูลสูญหายนะครับ ขึ้นอยู่กับตัวแปรหนึ่งที่ได้เก็บข้อมูลเอาไว้นะครับ หากใช้วิธีการจัดการที่ถูกต้องนะครับ ก็จะทำให้ผลการวิเคราะห์ไม่เพี้ยนไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ โอกาสในการตอบอายุนะครับ ขึ้นอยู่กับเพศนะครับ ซึ่งเพศเนี่ยเราได้เก็บข้อมูลเอาไว้นะครับ อย่างเช่นข้อมูลนี้นะครับ มีเพศชาย เพศหญิง เพศชาย เพศหญิง แล้วก็น้ำหนักนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าโอกาสในการเกิดค่าสูญหายในเพศหญิงนั้นมากกว่าเพศชายนะครับ การเกิดข้อมูลสูญหายของน้ำหนักเนี่ยนะครับ มันขึ้นอยู่กับเพศนะครับ ผู้หญิงมีแนวโน้มในการไม่ตอบน้ำหนักมากกว่านะครับ หากนะครับเป็นแบบนี้แล้วนะครับ อย่างเช่นผู้ชายตอบน้ำหนัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผู้หญิงตอบน้ำหนัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วถ้าเอาเพศออกไปแล้วถ้าเกิดคิดถึงเพศเรียบร้อยแล้วนะครับ ค่าสูญหายนะครับ ค่าสูญหายของน้ำหนักนั้นไม่ขึ้นกับตัวแปรอื่นเลย นอกจากเพศ แบบนี้เนี่ยเราจะเรียกว่า missing at random นะครับ random จากเพศนะครับ ถ้าเรารู้เพศแล้วมันเป็นการเกิดแบบสุ่ม การเกิดแบบบังเอิญนะครับ แล้วก็แบบที่สามนะครับ missing not at random นะครับ ก็คือการเกิดข้อมูลสูญหายนะครับ โดยขึ้นอยู่กับตัวแปรหนึ่งนะครับ ที่ไม่ได้เก็บข้อมูลเอาไว้ โดยทำให้โดยทำให้ไม่สามารถจัดการได้นะครับ คือ แล้วถ้าเกิดเราจะใช้เทคนิคบางอย่างนะครับ ซึ่งมีข้อตกลงเบื้องต้นเบื้องปลายนะครับ แบบนี้ก็ก็สามารถจัดการได้นะครับ แต่ว่ามันจัดการได้ยากมากนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ โอกาสในการตอบรายได้นะครับ ขึ้นอยู่กับรายได้เองนะครับ คนที่มีรายได้สูงมีแนวโน้มจะไม่ตอบ คนที่มีรายได้ต่ำนะครับ ก็ตอบได้อย่างสบายใจ แบบนี้เนี่ยเราไม่รู้เลยว่า รายได้ที่มันสูญหายไป คนนั้นมันสูง สูงมาก สูงมากสุดๆนะครับ เราไม่รู้นะครับ เมื่อเราไม่รู้แล้วเนี่ยนะครับเราก็บอกไม่ได้นะครับ เราไม่รู้จะจัดการยังไงนะครับ หรือว่าเรื่องของน้ำหนักเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเราเก็บข้อมูลน้ำหนักแล้วเรามีข้อมูลบางส่วนของน้ำหนักนั้นสูญหายไปนะครับ เนื่องจากว่าเพศหญิงเนี่ยนะครับ มีโอกาสในการตอบเรื่องน้ำหนัก เอ่อ น้อยกว่าเพศชายนะครับ แต่บังเอิญเราไม่ได้เก็บข้อมูลเพศเข้ามานะครับ เราก็ทำให้เราไม่สามารถจัดการน้ำหนักที่สูญหายไปได้อย่างถูกต้องนะครับ อย่างตัวอย่างนี้เช่นกันนะครับ มีเพศชายเพศหญิงนะครับ แล้วก็คนน้ำหนักเยอะเนี่ยนะครับ มีแนวโน้มจะไม่ตอบคำถามนี้ ซึ่งมันทำให้เราไม่สามารถจัดการข้อมูลแบบนี้ได้นะครับ ในข้อมูลหนึ่งนะครับ ตัวแปรแต่ละตัวเนี่ยอาจจะมีกระบวนการในการเกิดข้อมูลสูญหายเนี่ยแตกต่างกันนะครับ หรือว่าตัวแปรเดียวกันเองก็ตามนะครับ อาจจะมีกระบวนการเกิดข้อมูลสูญหายหลายอย่างพร้อมกันนะครับ อย่างเช่นน้ำหนักนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเพศหญิงมีแนวโน้มที่จะตอบน้ำหนักน้อยกว่าเพศชาย แล้วก็เพศหญิงที่มีน้ำหนักสูงด้วยซ้ำนะครับ ที่แนวโน้มในแนวโน้มที่ไม่ตอบน้ำหนัก เพศหญิงที่มีน้ำหนักน้อยเนี่ยอาจจะตอบน้ำหนักนะครับ แบบนี้เนี่ยนะครับ เราก็ไม่สามารถที่ตัดสินได้ว่านะครับตัวแปรใดเนี่ยมันเป็น เอ็ม เอ อาร์ นะครับ missing at random หรือว่า missing not at random นะครับ อันนี้เราไม่พูดถึง missing completely at random ก็คือว่าเฮ้ยมันไม่เกิดจากอะไรเลยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่รู้หรอกนะครับ เราไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่าตัวแปรไหนมันมีกระบวนการเกิดข้อมูลสูญหายแบบไหนนะครับ แล้วบางครั้งเนี่ยเราจะไปจัด ข้อมูลสูญหายนะครับว่าเป็น เอ็ม เอ อาร์ หรือ เอ็ม เอ็น อาร์ เอ็ม เอ็น เอ อาร์ เนี่ยนะครับ มันก็ไม่สามารถทำได้นะครับ ซึ่ง มันเกิดเพราะอะไรนะครับ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับว่ากระบวนการเกิดข้อมูลสูญหายเนี่ยมันถูกอธิบายได้ด้วยตัวแปรอื่นมากน้อยขนาดไหนนะครับ ถ้าเกิดเรามี ข้อมูลสูญหาย แล้วตัวแปรอื่นในข้อมูลของเราสามารถอธิบายข้อมูลสูญหายนี้ได้มากเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็ค่อยใกล้เคียงกับ เอ็ม เอ อาร์ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าข้อมูลสูญหายที่เกิดขึ้นในตัวแปรนี้นะครับ มันเกิดจากตัวแปรอื่นที่เราไม่ได้เก็บข้อมูลนี้ไว้เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็จะเป็น เอ็ม เอ็น เอ อาร์ นะครับ สิ่งที่เราพยายามจะทำนะครับ คือว่าเราจะพยายามจะทำให้ข้อมูลสูญหายนั้นมันเป็น เอ็ม เอ อาร์ ให้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าเราจะมีกระบวนการทางสถิติที่พอไปปรับปรุงแก้ไขให้ได้การประมาณค่าที่ถูกต้องได้ ให้ได้การทดสอบทางสถิติที่ถูกต้องได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น เอ็ม เอ อาร์ เอ็ม เอ็น เอ อาร์ เนี่ยนะครับ มันจะ ปรับปรุงแก้ไขได้ยากมากนะครับ อย่างเช่นนะครับ ผู้หญิงที่ไม่มีน้ำหนักมาก มีแนวโน้มจะไม่ตอบน้ำหนักของตัวเองนะครับมันอาจจะเป็น เอ็ม เอ อาร์ เพราะว่าเราเก็บข้อมูลผู้หญิงมานะครับ แต่ก็เป็น เอ็ม เอ็น เอ อาร์ พร้อมกัน เพราะว่า คนที่น้ำหนักมากเนี่ยก็จะไม่ตอบคำถามนะครับ ซึ่ง ข้อมูลสูญหายนั้นเกิดจากค่าของมันเองเนี่ยนะครับ มันจะทำให้เราไม่สามารถรู้ได้ว่าข้อมูลที่หายไปเนี่ยมันจะเป็นอย่างไร นะครับ วิธีการดั้งเดิมนะครับที่เราจัดการข้อมูลสูญหายนะครับ อย่างเช่นการวิเคราะห์ด้วย เอส พี เอส เอส นะครับ สิ่งการวิเคราะห์อย่างเช่นการวิเคราะห์ถดถอย regression analysis นะครับ สิ่งที่เขาจะทำคือ listwise deletion ก็คือว่าหากข้อมูลของคนใดนะครับมีข้อมูลสูญหายแม้แต่ตัวแปรเดียวนะครับ เขาจะตัดข้อมูลนั้นทิ้งออกไปเลยนะครับอย่างเช่นมีแบบนี้นะครับ x y z นะครับ z ก็ได้อะนะครับ แล้วก็จะมีเครื่องหมายคำถามนะครับที่ตัว y ก็คือข้อมูลสูญหายนะครับ เขาจะตัดข้อมูลนี้ทิ้งนะครับ แล้วก็วิเคราะห์ถดถอยโดยใช้ข้อมูลแค่ สี่ คนนะครับ การตัดข้อมูลบางส่วนทิ้งนะครับ ทั้งที่ควรจะใช้ข้อมูลบางส่วนนะครับ อย่างเช่น x ก็ยังมี สาม z ก็ยังมี หนึ่ง นะครับ มันน่าจะใช้ได้บ้างเนาะนะครับ การตัดมันทิ้งออกไปเลยนะครับ มันจะทำให้ ข้อมูลนะครับ ที่มีมันไม่มีนะครับ เมื่อมันไม่มีแล้วนะครับ standard error มันควรจะ ต่ำกว่านี้นะครับ ตรงนี้เราต้องแก้นะครับ อันนี้ผมเขียนผิด Standard error ควรจะสูงกว่าความเป็นจริงนะครับ ก็คือว่าเมื่อข้อมูลน้อย standard error ก็จะสูง เมื่อข้อมูลมาก standard error ก็จะต่ำนะครับ หากข้อมูลมันมีแต่เราไม่ใส่ มันก็จะทำให้ standard error มันสูงกว่าความเป็นจริง ทำให้ power ในการตัดสินของเรานะครับ power ในการปฏิเสธสมมติฐานทางสถิตินะครับที่มันควรปฏิเสธเนี่ยมันก็ต่ำกว่าความเป็นจริงไปด้วย
Pairwise Pairwise deletion นะครับก็คือว่า
การวิเคราะห์ข้อมูลโดยใช้ข้อมูล สอง ตัวแปรที่มีคู่ทั้งหมดนะครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าผมหาความสัมพันธ์ระหว่าง x กับ y นะครับ เรามี x กับ y ก็ สี่ คู่นะครับ เราก็ใช้ข้อมูล สี่ คู่ หาข้อมูลระหว่าง x กับ z นะครับ ก็ใช้ข้อมูล ห้า คู่นะครับ เนื่องจากมีข้อมูลครบ ห้า คู่ หาความสัมพันธ์ระหว่าง y กับ z นะครับ ก็คือใช้ข้อมูล สี่ คู่นะครับ ข้อมูลทุกคู่เนี่ยมันจะไม่เท่าเทียมกันนะครับ ซึ่งบางครั้งมันมีผลเสียนะครับ เพราะเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าทำให้เมทริกซ์สหสัมพันธ์นั้นนะครับ มันเกิดจากการคำนวณ จากข้อมูลที่แตกต่างกันนะครับ มันอาจจะทำให้เมทริกซ์สหสัมพันธ์ที่คำนวณออกมานั้น มันเป็นไปไม่ได้ทางสถิตินะครับ และงั้นงานช้างเลยนะครับ ต่อไปครับ mean imputation นะครับ ซึ่ง ซึ่งใน เอส พี เอส เอส นะครับในรุ่นเก่าๆตั้งแต่รุ่น สิบ แล้วมั้งนะครับ มันจะมีคำสั่งที่เรียกว่า replace missing value นะครับ แล้วเราสามารถที่จะแทนข้อมูลสูญหายด้วยค่าเฉลี่ยของตัวแปรนั้นนะครับ เช่นนะครับข้อมูลสูญหายนี้เราก็แทนด้วยเจ็ดบวกแปดบวกเจ็ดบวกเก้ามาหารด้วย สี่ นะครับ ก็ใส่ เจ็ดจุดเจ็ดห้า ลงไปนะครับ ซึ่งวิธีการนี้นะครับ มันเป็นวิธีการหลอกลวงนะครับ หมายความว่าข้อมูลจริงๆแล้วมันไม่มี แต่เราบอกเฮ้ยเฮ้ยมันมีนะนะครับพอไปบอกข้อมูลมันมีทั้งที่จริงๆมันไม่มีนะครับ มันจะทำให้ความแปรปรวนที่ได้มันต่ำกว่าความเป็นจริงนะครับ แล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรนะครับ น้อยกว่าความเป็นจริงด้วยเพราะมีอะไรเราใส่ค่าเฉลี่ยหมดเลยนะครับทำให้ความสัมพันธ์ค่าสหสัมพันธ์เนี่ยมันน้อยลงนะครับ Regression method นะครับก็คือว่าการแทนค่าข้อมูลสูญหายนะครับ ผ่านการวิเคราะห์ถดถอยด้วยตัวแปรอื่นจากในข้อมูลนะครับ อย่างตัวนี้ตัวแปร y นะครับมี missing value นะครับ แล้วก็หา y hat นะครับ หรือว่าค่าทำนายตัวแปร y จาก x และ c นะครับ แบบนี้ แล้วก็ใส่ค่า y hat เข้าไปนะครับ ต่อไปในนี้นะครับ ก็มีข้อเสียก็คือหนึ่งนะครับ ข้อมูลจริงๆแล้วมันไม่มี เราไปหลอกมันว่ามันมีนะครับทำให้ standard error มัน ต่ำกว่าความเป็นจริงนะครับทำให้ power มันเฟ้อมากกว่าความเป็นจริงนะครับ แล้วก็ มันทำให้ค่าสหสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรสูงกว่าความเป็นจริงด้วยนะครับ ทั้งนี้จริงๆแล้วมันไม่ใช่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเขาเรียกว่า within case mean substitution นะครับ คือหมายความว่าอย่างสเกลของเรานะครับ ข้อคำถามของเราในมาตรมาตรหนึ่งเนี่ย เรามีอยู่ สี่ ข้อนะครับ วาย หนึ่ง วาย สอง วาย สาม วาย สี่ นะครับ แล้วปรากฏว่า วาย หนึ่ง เนี่ยมีข้อมูลสูญหายนะครับ เราก็อาจจะเอาข้อมูลจาก วาย สอง วาย สาม วาย สี่ เนี่ยนะครับ มาแทนค่าของ วาย หนึ่ง นะครับ อย่างเช่นในที่นี้ก็คือสองบวกเจ็ดบวกห้าหารสามเท่ากับ สี่จุดหกเจ็ด นะครับ ซึ่ง ข้อเสียของแบบนี้ก็คือหนึ่งนะครับ ข้อมูลจริงๆแล้วมันไม่มี เราไปหลอกมันว่ามันมีนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ค่าเฉลี่ยของข้อคำถามของแต่ละข้อนะครับ วาย หนึ่ง วาย สอง วาย สาม วาย สี่ มันควรจะเท่ากันนะครับ อย่างเช่น ถ้าเกิด วาย สอง วาย สาม วาย สี่ เป็น ฉัน อะไรเดีย ฉันชอบแพะเอ่อฉัน เอ่อ ฉันคิดว่าเออฉันชอบแพะอย่าง วาย สอง นะครับ เป็นฉันชอบแพะ วาย สาม คือ ฉันคิดว่าแพะ เออน่ารักดี วาย สี่ ก็คือฉันคิดว่าแพะไอมีขนฟูดีนะครับ แบบนี้คือ วาย สอง วาย สาม วาย สี่ เนี่ยมันอยู่ในความยากระดับเดียวกันนะครับ ก็คือคนอาจจะตอบ ห้า ทั้ง สาม อย่างนะครับ ว่าเป็นเห็นด้วยมากที่สุด หรือว่าอาจจะตอบ สอง ทั้ง สาม อันนะครับ แต่ถ้าเกิด วาย หนึ่ง ก็คือฉันรักแพะมากๆ อย่างเงี้ยนะครับ รักแพะมากๆ อย่างข้ออื่นไปเป็น ห้า หมด ข้อนี้เราจะตอบ ห้า ไหม มันอาจจะเราอาจจะตอบแค่ สาม ใช่ไหมครับ คือระดับของ คำถามเนี่ย วาย หนึ่ง เนี่ยในการจะตอบคะแนนสูงเนี่ยมันยากกว่านะครับ ซึ่งถ้าเกิดมีอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับทำให้การแทนค่าใน วาย หนึ่ง เนี่ยมันไม่ค่อยจะถูกต้องนักนะครับด้วยค่าเฉลี่ยของข้ออื่นๆนะครับ วิธีการใหม่นะครับในการจัดการข้อมูลสูญหายนะครับมันจะมีอยู่ สอง วิธีด้วยกันที่ได้รับการยอมรับนะครับ จริงๆมันมีมากกว่านี้นะครับ แต่ว่านิยมอยู่ สอง วิธีคือ หนึ่ง direct maximum likelihood นะครับหรือว่า full information maximum likelihood นะครับเป็นการประมาณค่าทางสถิตินะครับโดยใช้ข้อมูลทั้งหมดที่มีนะครับก็คือว่าอย่างเคสที่สามเนี่ยมันสูญหาย หนึ่ง ตัวใช่ไหมครับเขาก็ยังใช้ข้อมูล สอง อันที่เหลืออยู่ในการประมาณค่านะครับข้ามข้อมูลของ y ไปนะครับซึ่งวิธีการนี้นะครับอย่างทางจิตวิทยาเราจะใช้โมเดลสมการเชิงโครงสร้าง หรือว่า structural equation modeling นะครับในการประมาณค่า ถ้าคุณรู้ เอส อี เอ็ม นะครับแล้วก็จะวิเคราะห์แบบนี้ได้นะครับก็คือใช้ข้อมูลที่มีทั้งหมดนะครับในการประมาณค่าทางทางสถิติ ซึ่ง สาม และ หนึ่ง จากเคสที่ สาม นี้นะครับในข้อมูลของคนที่มี y สูญหายนั้นก็จะถูกนำไปใช้คำนวณด้วยนะครับซึ่งมันก็จะคำนวณจากเคสทั้งหมดที่มีนะครับแล้วทำให้การประมาณค่าเนี่ยมันถูกต้องนะครับ และอีกแบบหนึ่งนะครับเป็นวิธีการที่เอ่อวิธีการตะกี้นะครับก็คือวิธีการที่แบบ ผมจะเรียกว่าเดินหน้าค่ามันนะครับคือเราวิเคราะห์ ผลที่มีเลยนะครับมีเท่าไหนเอาเท่านั้น นะครับแต่ว่าวิธีการนี้นะครับเรียกว่า multiple imputation นะครับคือวิธีการทางอ้อมนะครับ อ้อมแล้วบางในบางสถานการณ์เนี่ยมันดีกว่าวิธีการตรงด้วยซ้ำนะครับ multiple imputation ก็คือว่าการแทนค่าข้อมูลสูญหายรูปแบบหนึ่งนะครับซึ่งจะแทนค่าข้อมูลส่วนหายลงไปนะครับคือเรา เราหาเรามีข้อมูลสูญหายใช่ไหมครับเราก็แทนค่าไปเลยนะครับโดยการแทนค่านั้นนะครับก็เหมือนกับว่า เราเอาค่าที่ทำนายได้จากวิธี regression แต่เราใส่ค่าความผิดพลาดการทำนายลงไปหน่อย นะครับ โดยการใส่ค่าความผิดพลาดในการทำนายนั้นเราไม่ต้องการไม่ให้ความสัมพันธ์มันเฟ้อขึ้นมานะครับและการแทนค่าแบบนี้นั้นเราไม่ได้แทนค่าด้วยข้อมูลข้อมูลให้เกิดข้อมูลเพียงแค่ข้อมูลเดียวนะครับมันจะแทนค่า ข้อมูลสูญหายนั้นออกมาเป็นหลายๆค่านะครับเป็นหลายๆชุดของ ข้อมูลนะครับ เพราะอะไรนะครับเพื่อไม่ให้ผลการวิเคราะห์ความผิดพลาดนะครับ เอ่อที่ทำนายออกมาเนี่ยออกมาเป็นค่าค่าเดียวนะครับแล้วค่าค่าเดียวนั้นมันเหมือนกับว่าเฮ้ย เรามีค่าค่านั้นอยู่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับเราจึงใส่ค่านี้บวกกับ error ลงไปนะครับแล้วทำแบบนี้หลายๆอันหลายๆอันนะครับแล้วเราจะตรวจสอบว่าเออเมื่อเราแทนค่าไปหลายๆชุดแล้วค่าสถิติออกมาได้นั้นมันใกล้เคียงกันหรือไม่ใกล้เคียงกันนะครับถ้ามันใกล้เคียงกันแสดงว่าไอตัวข้อมูลที่แทนค่าเข้าไปมันไม่ได้มันไม่มีไม่มีผลกระทบเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดมันออกมาไม่ใกล้เคียงกันนะครับวิธีการจัดเราก็ต้องจัดการโดยการ ไปทำให้บอกว่าเฮ้ยค่าสถิติที่เราได้นั้น มันไม่ได้ถูกต้องมากขนาดนั้นนะครับ เนื่องจากว่าค่าที่เราแทนออกมาเป็นค่าต่างๆ นั้น มีผลออกมาไม่ใกล้เคียงกันนะครับ แล้วเราก็นำข้อมูลแต่ละชุดนะครับ มาวิเคราะห์สถิติที่ต้องการนะครับ ได้ค่าสถิติต้องการหลายตัวนะครับ แล้วก็เอาค่าสถิติที่ทั้งหมดที่ได้นะครับ มารวมกันหา standard error ที่ถูกต้องนะครับ ด้วยวิธีการที่เราเรียกว่า Rubin's rule นะครับ หรือวิธีการของ Rubin นั่นเองนะครับ ตะกี้ผมพูดอะไรเยอะแยะเลยนะครับ คุณอาจจะไม่เข้าใจนะ เรามาดูตรงนี้แล้วกันนะครับ อย่างตรงนี้เนี่ยเรามีค่าของ y นะครับ y ตรงนี้มันว่างอยู่นะครับ อ้าวตรงนี้มาจากไหนอ่ะช่างมันข้ามไปก่อนนะครับ อย่าง y นะครับ ค่าที่เราทำนายได้ตรงค่าที่ missing นะครับ ค่าที่สูญหายคือ เจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด นะครับ สมมติว่านะครับ ค่าความผิดพลาดในการทำนาย y ตัวนี้นะครับเท่ากับสองนะครับ เราก็ถือว่า เออ เราแทนที่จะแทนค่า เจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด ตรงนี้ลงไปเลยนะครับ แล้วก็แทนค่า เจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด ในแทนค่าเป็นตัวโค้งปกติตัวนี้นะครับ ซึ่งมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ เจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด แล้วก็มี standard deviation นะครับ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับสองนะครับ แล้วก็แทนค่าตรงนี้ลงไปโดยสุ่มค่าที่แทนเนี่ยจากโค้งปกตินะครับ เราอาจจะได้ค่าที่หนึ่งออกมาคือ สิบจุดศูนย์สอง ค่าที่สองออกมาคือ สามจุดสี่แปด ค่าที่สามออกมา หกจุดหนึ่งห้า นะครับ เราจะทำแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับ แล้วแต่เราเราจะทำสามชุดของข้อมูลก็ได้ หรือว่า สิบ ชุด หรือ ยี่สิบ ชุด หรือ ร้อย ชุดก็ได้นะครับ ยิ่งเยอะยิ่งดี แต่ก็มันก็จะยิ่งเปลืองเวลาเรานะครับ เสร็จแล้วเราเอาข้อมูล สาม ชุดนี้มาวิเคราะห์ผลนะครับ เราก็ได้สมการทำนาย สาม ชุดแบบนี้นะครับ จะสังเกตว่าอย่าง intercept นะครับ ก็จะมี เก้าจุดแปด ศูนย์จุดสอง สี่จุดหนึ่ง regression coefficient ของ x ก็จะเป็น ศูนย์ ลบ ศูนย์จุดศูนย์สาม หนึ่งจุดสามเจ็ด ศูนย์จุดแปด นะครับ เป็นต้น อย่างเช่นนะครับข้อในตัว regression coefficient ของ x นะครับ ผมก็เอามามาทดสอบดูนะครับ อย่างข้อมูลที่ หนึ่ง ค่า บี หนึ่ง เท่ากับลบ ศูนย์จุดศูนย์สองแปด นะครับ standard error เท่ากับ ศูนย์จุดหกสามหนึ่ง บี หนึ่ง ของข้อมูลที่ สอง เท่ากับ หนึ่งจุดสามเจ็ดสี่ นะครับ standard error เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดห้าสอง บี หนึ่ง ของข้อมูลที่ สาม เท่ากับ ศูนย์จุดแปดศูนย์หนึ่ง นะครับ standard error เท่ากับ ศูนย์จุดสี่สองห้า นะครับ เมื่อเราเราจะสังเกตนะครับว่า บี หนึ่ง เนี่ย มันก็แตกต่างกันระหว่างข้อมูลที่แทนค่าใช่ไหมครับ แล้วเราก็มี standard error ของแต่ละข้อมูลเหมือนกันนะครับ เราก็จะเอาข้อมูลนี้มารวมกันด้วยกฎของ Rubin's นะครับ เราได้ บี หนึ่ง เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งห้า นะครับ แล้วก็ standard error ของ บี หนึ่ง เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์สองสอง นะครับ จะสังเกตว่า standard error ของที่รวมแล้วนะครับ มันจะสูงกว่า standard error ของแต่ละข้อมูลที่แทนค่านะครับ เพราะอะไร เพราะว่าไอ้ข้อมูลที่แทนค่าแล้วออก บี หนึ่ง ออกมาแล้วเนี่ย จริงๆแล้วมันค่อนข้างจะแตกต่างกัน ดังนั้นเนี่ยวิธีการดูของ Rubin เขาบอกว่า เออ เมื่อ บี หนึ่ง มันค่อนข้างจะแตกต่างกัน คุณควรที่จะไปทดแทนสิ่งนี้ใน standard error ซะนะครับ ซึ่ง ถามว่าจำเป็นต้องใช้วิธีการซับซ้อนนี้ไหมนะครับ ในกรณีที่ตัวแปรหนึ่งนะครับ มีข้อมูลสูญหายไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวแปรใดตัวแปรหนึ่งนะครับ เราคิดดูนะครับว่ามีตัวแปรไหนที่มันสูญหายเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ การเลือกวิธีการแต่ดั้งเดิมนะครับ ไม่ค่อยมีผลมากเท่าไหร่นักนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณใช้ multiple imputation เนี่ยมันก็จะดีนะครับ แต่ว่าถ้าคุณคิดว่ามันค่อนข้างที่จะ เหนื่อยล้านะครับ มันค่อนข้างยากนะครับ ก็เออยังใช้วิธีเก่าได้นะครับ แต่ก็เลือกวิธีที่ดีที่สุดแล้วกันนะครับ แต่ถ้าเกิดหาตัวแปรใดนะครับ มีข้อมูลสูญหายเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ควรใช้วิธีการใหม่ซะนะครับ อย่าง เอส พี เอส เอส นะครับสามารถจัดการข้อมูลสูญหายนะครับ ด้วยวิธีที่เรียกว่า multiple imputation ได้นะครับ ซึ่ง multiple imputation นั้นนะครับ เราก็จะ เราเมื่อเราได้ข้อมูลมาแล้วเนี่ย เราก็ใช้ multiple imputation เลยนะครับ แล้วใช้แล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะเตรียมข้อมูลที่เราแทนค่าทั้งหมดเอาไว้นะครับ แล้วพอเรานำไปวิเคราะห์จริงนะครับ เราเราก็เอาข้อมูลที่แทนค่าแล้วไปวิเคราะห์นะครับ เราจะวิเคราะห์ข้อมูลแบบที่หนึ่งนะครับทำ t-test ก่อน แล้วก็ทำ regression แล้วก็ทำอะไรก็แล้วแต่ เราก็จะวิเคราะห์เหล่านั้น สิ่งเหล่านั้นผ่าน ตัวข้อมูลที่แทนค่าแล้วเลยนะครับ อย่างนี้สมมตินี่เป็นข้อมูลนะครับ เรามีทั้ง เพศนะครับ female หนึ่งคือหญิง ศูนย์คือชายนะครับ age อายุ weight คือน้ำหนัก couple คือมีแฟนอย่างมีทางการแล้วหรือเปล่า แล้วก็ผมใส่ เค ไอ เค ก็คือมีกิ๊กหรือเปล่านะครับ แล้วเราก็จะมีข้อมูลสูญหายนะครับใน สาม ตัวแปรหลังนะครับ คือคนบางคนก็ไม่บอกน้ำหนักนะครับ คนบางคนก็ไม่บอกว่ามีแฟนแล้วหรือไม่มีนะครับ แล้วซ้ำร้ายไปกว่านั้นนะครับ ก็คือคนบางคนก็บอกไม่บอกด้วยซ้ำว่ามีกิ๊กหรือไม่มีกิ๊กนะครับ ในการเตรียมข้อมูลนะครับ คุณจะต้องให้แน่ใจนะครับว่าคุณกดไปที่ variable view นะครับ แล้วก็เลือกชนิดของตัวแปรให้ถูกต้องนะครับ ว่าตัวแปรแต่ละตัวเป็น nominal นะครับ เป็น ordinal หรือ scale นะครับ เพื่อให้วิธีการทำ multiple imputation นั้นแทนค่าได้อย่างถูกต้องนะครับ ไม่เช่นนั้นแล้วนะครับ คุณอาจจะเห็น couple เท่ากับ หนึ่งจุดสองห้า ซึ่ง หนึ่งจุดสองห้า มันไม่เป็น หนึ่ง มันไม่เป็น ศูนย์ นะครับ มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ มันก็จะ ดูไม่ดีนะครับ แล้วข้อมูลมันก็จะผิดด้วยนะครับ การวิเคราะห์ข้อมูลก็จะผิดนะครับ แล้วคุณก็กดที่ analyze นะครับ แล้วก็ไปที่ multiple imputation นะครับ แล้วก็แน่นอนไปกดที่ impute missing data values นะครับ เพื่อที่จะทำ multiple imputation นั่นเอง เสร็จแล้วนะครับ คุณก็จะเห็นหน้าต่างนี้นะครับ ใน variable นะครับ คุณก็จะโยกตัวแปรนะครับ ที่คุณจะใช้ในโมเดล นะครับ โมเดลการแทนค่าข้อมูลสูญหายนะครับ ซึ่งก็หมายถึงข้อมูลที่มีข้อมูลสูญหาย ตัวแปรที่มีข้อมูลสูญหายที่คุณต้องการแทนค่า และตัวแปรที่คุณจะใช้ในการทำนายค่าที่สูญหายนะครับ ใส่ทั้งหมดเข้าไปในทางขวานะครับ เสร็จแล้วนะครับ คุณก็ใส่จำนวนครั้งในการแทนค่าข้อมูลสูญหายนะครับ ก็อย่างเช่นคุณในนี้ที่ผมใส่ สาม นะครับ เพื่อให้มันกระชับนะครับ แต่ว่าถ้าคุณใส่ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ ผมแนะนำให้ใช้ประมาณ ยี่สิบ ครั้งนะครับ และคุณก็แทนใส่ชื่อของข้อมูลที่แทนค่าแล้วลงไปนะครับ เพื่อให้ เอส พี เอส มันวิเคราะห์ออกมา แล้วก็ไปกดที่ constraint สักนิดนึงนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมแนะนำให้กด scan data นะครับ เพื่อทดสอบเอ่อตรวจสอบลักษณะข้อมูลโดยสังเขปนะครับว่าเออแล้วคุณจะเกิดไอตัวเอ่อ variable summary มันก็จะมีค่าออกมาตรงนี้นะครับ ก็คือว่ามีเปอร์เซ็นต์ missing เท่าไหร่นะครับ ว่าแต่ละตัวมีค่าสูญหายกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ค่าต่ำสุด ค่าสูงสุดอะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็ในตัว define constraint นะครับ คุณสามารถที่จะเลือกได้ว่าตัวแปรไหนที่เราจะแทนค่านะครับ คือ impute นะครับ แล้วก็ใช้เป็นตัวแปรทำนายคือ use as predictor นะครับ คุณก็สามารถเลือกได้ว่าบางตัวก็แทนค่าอย่างเดียว บางตัวก็ใช้เป็นตัวทำนายอย่างเดียวก็ได้นะครับ หลังจากแทนค่าเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณก็จะเห็นหน้าต่างนี้นะครับ imputed data นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วคุณก็เซฟลงไปนะครับ คุณก็จะเห็นว่า imputation เป็นคอลัมน์หนึ่งนะครับ ซึ่งศูนย์หมายความว่าข้อมูลเดิม แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คือข้อมูลที่แทนค่าลำดับที่ หนึ่งลำดับที่ สองลำดับที่ สาม อะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็สีเหลืองคือค่าที่โปรแกรมแทนค่าลงไปนะครับ เมื่อคุณต่อไปคุณเราก็วิเคราะห์นะครับ อย่างเช่น เราต้องการทำนายน้ำหนักด้วยเพศและอายุนะครับ โดยคุณก็กด multiple regression แบบปกติก่อนครับ กด analyze regression linear นะครับ แล้วก็ใส่ female กับ age ลงไปในช่องตัวแปรอิสระนะครับ และ weight ลงไปในตัวแปรตามนะครับ คุณก็จะได้ผลการวิเคราะห์ข้อมูลจาก multiple imputation เลยนะครับ ก็คือนะครับ คุณจะเห็น r square ของข้อมูลดั้งเดิมนะครับ แล้วก็ r square ของข้อมูลที่แทนค่านะครับ แต่ว่า เอส พี เอส ค่อนข้างขี้เกียจนะครับ ไม่ได้รวม r square ให้เรานะครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไม แล้วก็การทดสอบนะครับ เอช ศูนย์ นะครับ เอ่อ เอช ศูนย์ rho square เท่ากับศูนย์นะครับ คือว่า r square นั้นแตกต่างจากศูนย์อย่างมีนัยสำคัญหรือเปล่านะครับ มันก็รวมค่าตรงนี้ให้นะครับ แต่มันไม่รวม เอ่อ ผมจะนำตำหนิ เอส พี เอส นิดนึงก็คือมันไม่รวมค่า f ให้เรานะครับ มันหาแต่ original data เอ่อ ข้อมูลที่ หนึ่ง ข้อมูลที่ สอง ข้อมูลที่ สาม นะครับ แบบนี้มันก็ดูไม่ค่อยจะถูกนักนะครับ ว่าสิ่งที่เขาพยายามทำให้เรานะครับก็คือ ในการวิเคราะห์สัมประสิทธิ์ถดถอยนะครับ คุณจะเห็น pool นะครับอ่ะผมทำเครื่องหมายไว้แล้วนี่ pool ตรงนี้นะครับ ก็คือผลการรวมทั้งหมดนะครับ เสร็จแล้วนะครับ คุณก็จะเห็นว่าตัว female มันมีผลอย่างมีนัยสำคัญ แต่ว่า age นั้นไม่มีผลอย่างมีนัยสำคัญ คุณก็แต่แปลค่าตัวบรรทัดนี้เหมือนกับการวิเคราะห์ถดถอยแบบปกติเลยนะครับ ก็สรุปนิดหน่อยนะครับ คือจากผลการวิเคราะห์ข้อมูล เพศมีผลต่อน้ำหนักอย่างมีนัยสำคัญ แต่ว่าอายุไม่มีผลอย่างมีนัยสำคัญนะครับ จะเห็นว่าผลการรวมนะครับ มีเฉพาะบางสถิตินะครับ ก็อย่าง regression coefficient slope intercept ทั้งหลายนะครับ แต่ไม่มีตัวสัมประสิทธิ์ในการทำนายนะครับ และแน่นอนทำให้ผมต้องใช้โปรแกรมอื่นนะครับ อย่างเช่น M plus หรือว่า R นะครับ